สวัสดีครับ คลิปนี้ดอนมาสอนการเริ่มต้นใช้โปรแกรม Zoom ในคอมพิวเตอร์ครับ เนื้อหาแบ่งเป็น สาม ส่วนครับ คือการติดตั้งโปรแกรม การลงชื่อเข้าใช้ และการใช้งานเบื้องต้นสำหรับผู้ควบคุมการประชุม ควบคุมการสอนครับ เปิดโปรแกรมเข้าเว็บครับ ในช่องที่อยู่เว็บด้านบนพิมพ์คำว่า zoom ครับ us ครับ เดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งตัว Zoom Client ครับ ที่แถบดำเมนูด้านบนครับ ที่คำสั่ง Resource นะครับ เลือกตัวเลือกแรกครับ ดาวน์โหลด Zoom Client ครับ โปรแกรมจะมีอยู่ สอง เวอร์ชันครับ เวอร์ชันสำหรับคอมพิวเตอร์ สามสิบสอง บิต และ หกสิบสี่ บิตครับ ถ้าดาวน์โหลดตรงนี้จะได้ตัว สามสิบสอง บิตครับ ของผมเครื่องคอมพิวเตอร์เป็น หกสิบสี่ บิต ผมใช้ดาวน์โหลดจากข้อความดาวน์โหลดนี้ครับ เลือกโฟลเดอร์ที่ทำการจัดเก็บไฟล์ครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ รอการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้ว กดเลือกขยายตัวเลือกเพิ่มเติมครับ เลือกคำสั่งเปิดครับ เพื่อเริ่มทำการติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ด้านล่างจะมีสัญลักษณ์รูปกล้องวิดีโอของ Zoom อยู่นะครับ เลือก Sign in ได้เลยครับ ถึงแม้ยังไม่เคยสมัครก็ตามนะครับ การสมัครทำได้ สอง รูปแบบครับ คือใช้บัญชีอีเมลใดๆก็ได้นะครับ แล้วเราตั้งรหัสผ่านเองอีกวิธีหนึ่ง ท่านที่มีบัญชี Gmail และบัญชี Facebook สามารถเลือกเข้าใช้ผ่านตัวเลือกนี้ได้เลยครับ ถ้าใช้อีเมลอื่นๆ สามารถสมัครโดยเลือกที่ลิงก์ข้อความ Sign up ฟรีครับ หรือว่าปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับ ของผมมีบัญชี Gmail ครับ ผมใช้เลือกด้วย Sign in with Google ครับ โปรแกรมจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาให้เราเลือกบัญชี Gmail ครับ ของผมมีอยู่หนึ่งบัญชีครับ ผมเลือกบัญชีนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้า Zoom ในฐานะของโฮสต์ครับ ผู้ดูแลการประชุมผู้ดูแลการสอนนะครับ โดยเลือกที่ปุ่มสีส้มนี้ครับ New Meeting ครับ กดเลือกปุ่ม Join with Computer Audio เลยครับ ที่ด้านล่างครับ เครื่องมือสำคัญคือเครื่องมือจัดการเสียงและภาพวิดีโอนะครับ ในส่วนของเสียงจะมีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ลำโพง speaker นะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อยู่จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ครับ เราทำการทดสอบเสียงกันก่อนครับ อันนี้เป็น speaker ลำโพงนะครับ ถ้าไม่ยินนะครับ เรากดเปลี่ยนเป็นตัวอื่นครับ เราได้ยินเสียงนะครับ กดตอบรับ yes ครับ อันนี้ไมโครโฟน
นี่ไมโครโฟน
อ่าได้ยินอยู่นะครับ ถ้า
ถ้า
นี้ไม่ได้ยินนะครับ สามารถกดเปลี่ยน Hello Test
Hello Test
เดี๋ยวผมใช้ไมค์ตัวนี้ครับ กด
ผมใช้ไมค์ตัวนี้ครับ
ใช้ได้ กด End Test ครับ สิ้นสุดการทดสอบครับ ในส่วนของวิดีโอเราสามารถสับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เหมือนกันครับ กลับมาเป็นตัวเดิมนะครับ ในส่วนของวิดีโอมีตัวช่วยครับ คือจัดการ background ครับ สามารถใส่ฉากหลังได้นะครับ ถ้าข้างหลังเราไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ อ่าเบลอตอนนี้เลือกเบลออยู่ครับได้แล้วครับ จะอยู่ขอบโลกหน่อยครับอ่าประมาณนี้นะครับ เมื่อเลือกได้แล้วกดปิดไปนะครับเดี๋ยวผมขอใช้รูปแบบเดิมครับ ในการเปิดปิดภาพวิดีโอและเสียงนะครับ สามารถทำการเปิดปิดแบบสลับได้ครับ โดยการกดซ้ำก็จะเป็นการปิดภาพวิดีโอไปครับ เสียงก็เช่นเดียวกันครับ กดซ้ำก็จะเป็นการปิดครับ กดซ้ำเป็นการเปิดครับ เดี๋ยวขอปิดเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราใช้เฉพาะโปรแกรม Zoom ครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเว็บเบราว์เซอร์แล้วนะครับ ผ่านการตั้งค่าเบื้องต้นแล้วนะครับ ไปต่อส่วนสุดท้ายกันครับ การเตรียมข้อมูลเชิญผู้เข้าร่วมการประชุมครับ เดี๋ยวเตรียมข้อมูลเชิญผู้เข้าร่วมประชุมครับ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะของ host ครับ เป็นผู้ควบคุมการประชุมการสอนครับ ที่ด้านล่างครับ participant คือผู้เข้าร่วมประชุมครับ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคนก็คือตัวเราเองครับ host นะครับ ตอนนี้สถานะเป็น host นะครับ ในส่วนนี้ด้านล่างครับมีปุ่ม invite ครับ ข้อมูลเชิญเข้าประชุมมี สอง รูปแบบครับ ก็คือเป็นลิงก์แล้วก็เป็น invitation ครับ ใน invitation ได้รวมลิงก์ไว้ด้วยแล้วครับ ข้อมูลเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมนำไปแปะไว้ในแชทให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ การปิดการใช้งานส่วน participant ก็คือกดสลับที่เมนูคำสั่งเช่นกันครับ การเปิดแชทก็คือกดลงไปครับ ข้อมูลการเชิญผู้เข้าร่วมประชุมที่คัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับ ผมจะมาแปะในส่วนนี้ครับ ก็จะมีลิงก์ครับ แล้วก็มี Meeting ไอ ดี และ Passcode ครับ นำข้อมูลเหล่านี้ครับ ไปแปะไปแชร์ไว้ใน ไลน์ ใน Messenger หรือว่าโพสต์ใน Facebook ได้ครับ การปิดใช้งานแชทก็เช่นกันครับ กลับไปกดสลับที่เมนูแชทครับ เราสามารถตรวจสอบเช็คข้อมูลการประชุมของห้องนี้ได้ครับ โดยเลือกกดที่รูปโล่สีเขียวด้านบนซ้ายครับ ก็จะมีข้อมูลครับ ข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลชุดเดียวกันครับ ที่เราได้คัดลอกส่งไปเชิญผู้เข้าร่วมประชุมครับ ในกรณีที่มีการประชุมหลายครั้งนะครับ เพื่อไม่เป็นการสับสนนะครับ เข้าห้องประชุมถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ อ้างอิงจากรหัสเหล่านี้นะครับ ลิงก์เหล่านี้ครับ กดที่ว่างๆครับ เรียบร้อยครับ การดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Zoom ในคอมพิวเตอร์ การใช้งานเบื้องต้น ติดตามวิธีการใช้ Zoom เพิ่มเติมได้ในวิดีโอถัดไปครับ